ช่วงโบราณอุบาย
เจ๊ครับเจ๊ครับเมื่อวานผมฝันร้ายครับ
ฝันว่าอะไรเห็นเลขไหม
โอ้ยเจ๊อะผมซีเรียสนะเจ๊
ฮะเอาฝันว่าอะไรก็ว่ามาสิ
คือเมื่อวานเนี่ยเจ๊ครับผมฝันว่าฟันหักครับแล้วโบราณเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องสูญเสียใช่ไหมครับเจ๊ครับผมกลัว
โอ้ยคิดมากไปเปล่า
ไม่มากครับเจ๊ครับโบราณเขาบอกนะเจ๊ถ้าฟันบนหักเนี่ยนะจะสูญเสียญาติฝ่ายพ่อแต่ถ้าฟันล่างหักเนี่ยจะสูญเสียญาติฝ่ายแม่แล้วมันจริงหรือเปล่าอะครับ
โอ้ยคิดจริงๆคิดเยอะมากมากสันนี่
กลัว
เคยได้ยินครับ
เคยได้ยินครับ
ก็เคยได้ยินนะ
เคยได้ยิน
เคย แต่ยังไงก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี <laughs> มันอาจจะเป็นเหตุบังเอิญก็ได้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะ
เชื่อ เรื่องจริง
เมื่อก่อนเชื่อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเชื่อ
แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
เชื่อครับเพราะว่าเป็นโบราณคนโบราณโบราณเขาเล่ามาครับ
เคยประสบกับตัวเองก็ปู่ก่อนที่จะเสียผมก็ฝันว่าฟันร่วง
จริงฝันว่าควันกรามหักหรือควันหน้าหักญาติจะเสียยังพูดก่อนล่วงหน้าเดี๋ยวจะมีคนตายเลยก็คนตายจริงๆอาเขาตาย
ก็เคยฝันแต่ไม่เสียผู้ใหญ่ไม่เสียญาติผู้ใหญ่ไม่เสีย
ประมาณว่าถ้าฟันหักไปซี่นึงเหมือนกับว่าต้องสูญเสียญาติสักคนนึงหรืออะไรประมาณนี้
คนแก่เขาเล่ามาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วครับว่าจะมีในครอบครัวจะมีคนเสียชีวิตอุบัติเหตุอย่างแค่นี้ครับ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับพอดีเป็นคนวัยรุ่นไม่ใช่คนโบราณครับ
ฝันว่าฟันหักทำนายว่าจะสูญเสีย โบราณอุบายนี้นะคะ อาจารย์ของเจทันได้ชี้แจงแถลงไขมาว่า ความฝันนั้นจะจริงหรือไม่จริงก็มิอาจรู้ได้ แต่คนโบราณโบราณนั้นให้ความสำคัญกับฟันที่ใช้บดใช้เคี้ยวอาหารมาก จึงดูแลฟันเป็นอย่างดี เพราะฟันถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญ จึงนำไปเปรียบเทียบกับญาติผู้ใหญ่ แล้วออกอุบายว่าถ้าหากฝันว่าฟันหักจะเกิดการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ และนำอุบายนี้มาใช้เพื่อเตือนลูกเตือนหลานว่า ถ้าหากฝันแบบนี้ให้ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านให้ดีๆ เสมือนเป็นการสอนว่าอย่าได้ทอดทิ้งท่าน จะได้ไม่เกิดการพลัดพรากจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก่อนเวลาอันควรนั่นเองค่ะ
ฟังแล้วก็ไม่ต้องคิดกันมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเปลืองสติเปล่าๆค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับเดี๋ยววันนี้คืนนี้นะผมขออนุญาตรีบกลับไปนอนนะครับเจ๊ครับเพื่อจะฝันเห็นเลขปั๊บนะแล้วผมจะบอกเจ๊คนแรกเลย
ดีมากคุณผู้ชมก็เหมือนกันนะคะ รีบเข้านอนนะคะ เอาเวลาเผื่อวันพรุ่งนี้ที่เราต้องทำงานนะคะ วันนี้เราอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเวลาของเราสองคนหมดแล้ว อย่าลืมนะคะ1 ทุ่มตรงทาง PPTV HD แห่งนี้ค่ะ
ทางทีวีดิจิตอลช่อง 36 ทางเคเบิลและจานดาวเทียมช่อง 6 และ 46 ครับ ถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องดีๆ เรื่องเด็ดๆ นะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยในเรื่องของโบราณอุบาย หรือไปเจอร้านตัดผมช่างตัดผมเจ๋งๆ ก็แนะนำมาได้เลยนะครับ ที่ Facebook เจ๊รู้สรรหามาเล่าครับ วันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนครับ
ใช่แล้วค่ะ เราสองคนอยากจะบอกคุณผู้ชมว่านอนหลับฝันดีสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ บ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เดี๋ยวไปนอนแล้วเจ๊
ฮะ
ถ้าได้เลขจะบอกเจ๊เลย
ฝันให้ดีๆนะ
มีอะไรจะหลับแล้วบอกเลย
โดน